สวัสดีค่ะ เอจาก Master Jewelry นะคะ เอได้รับคำถามจากผู้ชมท่านหนึ่งจากวิดีโอนี้ค่ะ เขามีคำถามว่าทองขาวแท้เมื่อใส่ไปนานๆแล้ว สีมันเฟดเป็นเหลืองของจริงของปลอมคะเอจะมาตอบคำถามของผู้ชมท่านนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมและฟังนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และ Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ทองขาวเมื่อใช้ไปนานๆแล้วลอกเป็นสีทองของปลอมไหมคำตอบคือไม่ค่ะทำไมถึงไม่ใช่ของปลอม เพราะทองขาวนั้นมีส่วนผสมที่เป็นทองถึง 73% เมื่อใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยเนื้อทองของเขาก็อาจจะออกมาได้นะคะ เวลาเราทำตัวเรือนจิวเวลรี่เสร็จแล้วเนี่ยทองขาวเนี่ยค่ะ เราจะเอาไปชุบให้มันเป็นสีขาวแบบทองขาวล้วนเลยนะคะ แต่เมื่อใช้ไปนานๆแล้ว ส่วนที่เราสัมผัสกับวัสดุต่างๆเนี่ยตรงที่ก้านแหวนตรงนี้ค่ะ มันก็สามารถลอกได้นะคะ เป็นเฟดออกมาสีทองได้ค่ะ ดังนั้นมันไม่ใช่ของปลอมค่ะ แต่ถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับวิธีการใช้งานทองขาวนะคะ แวะมาหาเอได้ที่ Master Jewelry สาทรซอย 10 หรือแอดไลน์นะคะ @masterjewelry เอจะตอบทุกข้อสงสัยของทุกท่านเลยนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณนะคะที่รับชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ